ฉายาฟังผิวเผินก็อาจจะแค่หยอกล้อขำขันกันละค่ะระหว่างนักข่าวกับแหล่งข่าวแต่เจตนาของการนำเสนอคือนัยยะของการเป็นกระจกสะท้อนการทำงานของรัฐบาลเพื่อประชาชนและประเทศชาติในเชิงติเพื่อก่อและเมื่อวานนี้หลังนายกและรัฐมนตรีที่ได้รับฉายาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากสื่อมวลชนประจำทำเนียบรัฐบาลไปต่างก็ยอมรับความคิดความเห็นดีที่สุดก็รับปากด้วยค่ะจะปรับปรุงการทำงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งที่เพิ่งเริ่มงานมา สาม เดือนเศษๆเท่านั้นค่ะ รองนายกภูมิธรรมเวชยชัยกับฉายารองกองก็บอกเลยค่ะว่าจะกลับไปดูมีงานที่กองไว้ไหมก็จะเร่งเคลียร์ค่ะขณะที่รัฐมนตรีสุทินคลังแสงได้รับฉายาพลิกทินสู่ดาวแจ้งว่าจังจะยังไม่เป็นดาวนะคะในเวลานี้ขอแค่รักษามาตรฐานก่อนเพราะหวั่นจะไปถูกเทียบกับรัฐมนตรีกลาโหมก่อนหน้านี้ส่วนรัฐมนตรีทวีสอดส่องกับฉายาที่บอกว่าทวีสอดไส้งานนี้รีบแก้เกี้ยวเลยล่ะค่ะเรื่องอดีตนายกทักษิณนั้นชี้แจงออกมาหลายประเด็นเมื่อวานนี้แต่สำหรับนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินเล่นมุกหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะหลังรับทราบฉายารัฐบาลแกงส้มผลักลวมฉายาตัวเอง เซลแมน stand-in ก็ออกอาการแบบงงๆกับคำแสลงซะงั้นค่ะ
ก็เข้าใจอยู่ครับว่าทุกคนก็ต้องทุกๆปีก็มีฉายาก็ เป็นเรื่องเป็นเป็นสีสันนะครับฉายาคืออะไรนะนายกเซลแมนเซลแมนก็ทราบอยู่แล้วเพราะผมก็ประกาศตัวเองอยู่แล้วนะครับแล้ว stand-in นี้เป็นคำคำควบกล้ำระหว่างไทยกับ ไทยกับภาษาอังกฤษหรือเปล่า stand-in คุณคุณอธิบายผมฟังนี่แปลว่าอะไรผมจะได้ตอบได้ผมเองก็เข้าใจหลวมๆอะ ถามได้เลยครับไม่เป็นไรครับถามได้เลยครับจะได้จะได้ตอบได้ถูกต้องครับ
Standby ว่าอาจจะมีคุณเป็นเงาของคุณอุ๊งอิ๊ง
อ๋อโอเคครับครับครับก็วันวันนี้ผมก็เป็นนายกอยู่แล้วก็ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่ นะครับแล้วก็พยายามตั้งใจจะเอาให้ครบสี่ปีให้ได้นะครับแต่สำคัญมากกว่านั้นไม่ใช่อยู่ให้ครบสี่ปีแล้วชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนไม่ให้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าเกิด stand-in คือคอยสำหรับให้ครอบครัวไหนเข้ามาคืออันนี้พี่น้องประชาชนเป็นคนตัดสินมากกว่า นะครับตรงนี้ก็ต้องคอยเลือกตั้งครั้งต่อไป นะครับก็เข้าใจไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรครับนะครับ
สรุปที่ให้สัมภาษณ์ที่เป็นหลักการเมื่อวานนี้นายกก็ย้ำอยู่ค่ะว่าไม่ได้ทำงานเปิดทางให้ครอบครัวไหนจะตั้งรัฐบาลก็เป็นไปตามครรลองและขอใช้เวลาวัดผลงานรัฐมนตรีก่อนจะย้ำค่ะว่า สามร้อยสิบสี่ เสียงรัฐบาลมีเสถียรภาพพอแล้วยังไม่คิดปรับครม.ยังไม่ดึงพรรคร่วมมาเพิ่มสุดท้ายค่ะรัฐมนตรีชาดาไทยเศรษฐ์กับฉายามาเฟียละเหี่ยใจพอรู้ฉายาตัวเองรัฐมนตรีมีอาการยังไงไปดูภาพและไปฟังเสียงกันค่ะ
มันเป็นเรื่องธรรมดาเรื่องทำทุกปีใช่ไหมครับ ทุกรัฐบาลก็ทำก็เป็นเรื่องหยอกล้อกันธรรมดาไม่ไม่ไม่ถือสาอะไรครับ ถือว่าสนุกสนานดีนะครับ แต่แต่บังเอิญผมไม่ใช่นักไข่นะครับ แต่เพลงนี้เพลงชอบหัวใจละเหี่ย <laughs> บางครั้งหัวใจละเหี่ยเหนื่อยท้อแท้นั่งเศร้าคนเดียวอ่ะครับพอแล้วครับสวัสดีครับ
ตามสไตล์เขาล่ะค่ะสำหรับฉายาจากสื่อมวลชนประจำรัฐสภาวันนี้ออกมาแล้วค่ะบอกว่าในช่วงสามเดือนย่างเข้าสี่เดือนผู้นำฝ่ายค้านในสภาได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งเมื่อหกวันก่อนเท่านั้นจึงของงดไว้ก่อนค่ะงดที่จะตั้งฉายาให้เช่นเดียวกับการงดดาวเด่นคู่กัดแห่งปีและคนดีศรีสภานะคะโดยเฉพาะคนดีศรีสภานี่งดต่อเนื่องมาเป็นเวลาห้าปีแล้วค่ะเพราะจนถึงเวลานี้ยังไม่พบคนดีที่ว่านี้ค่ะ สำหรับฉายาสภาผู้แทนราษฎรต้องออกตัวเอาไว้ก่อนนะคะที่บอกว่าเป็นเรื่องของสภาผู้แทนราษฎรเท่านั้นสภาได้ฉายาว่าสภาลวงละครสะท้อนถึงการชิงไหวชิงพริบชิงอำนาจกันตั้งแต่การจัดตั้งรัฐบาลเพื่อไทยจากมวยรองงัดสารพัดวิธีพลิกเกมมาเป็นแกนนำได้การโหวตเลือกนายกโหวตเลือกประธานและรองประธานสภาเปรียบเสมือนโรงละครโรงใหญ่มีแต่ฉากการหลอกลวงกันส่วนวุฒิสภาได้รับฉายาว่าแตกปอรอรีทายขยายความจากสามปสองปที่เป็นขั้วอำนาจของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณจากที่ไม่แตกแถวปีนี้แยกกันเดินไปแล้วโดยเฉพาะสองป พฤษภาคมนี้ต้องบอกว่า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในเดือนพฤษภาคมวุฒิสภาที่ได้ชื่อว่าวุฒิสภาคสช.กำลังจะหมดอำนาจไปหมดวาระไปจึงเปรียบเสมือนการรอเวลาเกษียณเอาว่ารอรีทายนะคะไม่ใช่รีเทิร์นประธานสภาค่ะนายวันมูฮัมหมัดนอมทาได้รับฉายาว่าวันนอมินีเหตุมาจากก้าวไกลเพื่อไทยแย่งชิงตำแหน่งนี้กันอยู่ในช่วงจัดตั้งรัฐบาลแล้วมาสรุปที่โควต้าคนนอกแต่โดยทางการเมืองก็เชื่อกันไปแล้วเหมือนกันค่ะว่าอาจารย์วันนอร์คือตัวแทนของพรรคเพื่อไทยจึงเสมือนภาพสะท้อนนอมินี ประธานวุฒิสภานายพรเพชรวิชิตชลชัยได้รับฉายาว่าแจ๋วหลบจบแล้วซึ่งคำว่าแจ๋วเปรียบเป็นบทบาทของผู้รับใช้มาตลอด สิบ ปี เมื่อเข้าสู่รัฐบาลเลือกตั้งบทบาทที่ว่านี้จึงหายไปเวลานี้มีแต่ความพยายามหลบแรงปะทะไม่ให้ความเห็นไม่ออกสื่อค่ะ ดาวดับไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะพิธาลิ้มเจริญรัตน์จากหัวหน้าพรรคที่ได้รับชัยชนะอันดับหนึ่งจากแคนดิเดตนายกและอยู่ในกระแสพิธาฟีเวอร์วันนี้ยังไปไม่ถึงดวงดาวสภาไม่ได้เหยียบทำเนียบไม่ได้เข้ารอศาลรัฐธรรมนูญชี้ขาดคุณสมบัติและคดีล้มล้างการปกครองต้นปีหน้าค่ะเหตุการณ์แห่งปีก็กรณีโหวตเลือกนายกสองรอบกับนายพิธานั่นแหละค่ะครั้งแรกคะแนนไม่ถึงครั้งที่สองถกเถียงกันแม้จะงัดข้อบัญญัติรัฐธรรมนูญมาเทียบแต่เสียงกึ่งหนึ่งของสภาก็ชี้ให้ยึดข้อบังคับสภาเกมถึงกับพลิกเป็นต้องโหวตครั้งที่สามแล้วเป็นนายกเศรษฐารวมไปถึงกลายเป็นวาทะแห่งปีไปด้วยจากหัวหน้าพรรคเพื่อไทยในวันนั้นว่ายังไงไปฟังเสียงกันค่ะ
เราเห็นด้วยอย่างยิ่งนะครับที่พรรคก้าวไกล เป็นพรรคแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล เราเป็นพรรคอันดับสอง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเสียงเรายินดีเข้าไปจับมือร่วมจัดตั้งรัฐบาล ท่านประธานครับ ด้วยความเคารพท่านประธานจริงๆฮะ ถ้าไม่มีรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยผมบอกกับท่านประธานเลยก็ได้ว่า พรรคเพื่อไทยไม่มีทางจับมือกับพรรคก้าวไกลในการจัดตั้งรัฐบาล เรารอครับเราเป็นพรรคอันดับสองเราสามารถที่จะแย่งชิงจัดตั้งรัฐบาลได้ถ้ากลไก การเมืองและรัฐธรรมนูญมันเป็นปกติ แต่ด้วยสภาพบังคับของรัฐธรรมนูญอย่างนี้นะครับเราไม่ร่วมมือกันไม่ได้ แต่เราก็คิดผิดครับ เราคิดผิดว่ายิ่งเราจับมือกันยิ่งจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้
สรุปอย่างนี้นะคะตามหลักการและเหตุผลทั้งฉายาทำเนียบและฉายารัฐสภาสื่อมวลชนทั้งสองสายงานนี้เห็นร่วมกันในการตั้งฉายาว่าเป็นธรรมเนียมปฏิบัติในฐานะที่ติดตามการทำงานของรัฐบาลของฝ่ายนิติบัญญัติการทำงานร่วมกันจึงมีเจตนาจะสะท้อนความคิดความเห็นให้การทำงานนั้นเกิดขึ้นและมุ่งมั่นตั้งใจจะทำงานเพื่อประชาชนและประเทศชาติแต่ว่าฉายาก็เป็นกระจกสะท้อนเพื่อทบทวนจุดบกพร่องไปปรับปรุงให้ดีขึ้นแล้วก็ดียิ่งขึ้นไปในปีหน้านะคะแต่ที่บอกว่าจิกกัดกันบ้างก็เป็นเรื่องเล็กน้อยนั่นก็เพราะว่าวัตถุประสงค์บอกว่าติเพื่อก่อนั่นแหละค่ะ
อืมค่ะเดี๋ยวปีหน้าน่าจะจัดเต็มเหมือนกันนะคะต้องดูภาพสะท้อนที่เป็นการส่งสัญญาณแรงๆไปจากสื่อมวลชนด้วยเหมือนกันนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ